สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กันใน Battle Cat กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้นะฮะเราจะมาเปิดกาชากันนะฮะ เพราะว่า ผมหัวร้อน จากเกมอื่นมากๆเลยนะฮะ ก็ขอเปิดสักหน่อยแล้วกันในใน Uber Fest ละ ก็ตั๋วทองสี่ใบนะฮะ จะเอามาเปิดกันในวันนี้นะฮะ หวังว่าจะไม่ได้ขยะ เออเออโอ้ เอามาทำไม ไซโคแคท โอ้ย วันนี้หวัง Uber สักตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะ คือตอนนี้กำลังอารมณ์ไม่ดีอย่างแรงเลยนะฮะ <sighs> โอเคนะครับ ก็ยาวๆนะครับ ก็มาเปิดกาชาหวังว่าจะทำให้ผม หายหัวร้อนนะฮะ มือแคท โอเค โอเค ใบสุดท้าย ตัวทองนะฮะ ถ้าอันนี้เกลือเดี๋ยวไปฟาร์ม ไปฟาร์ม กระป๋องแมวเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะสุ่มแบบพันห้ากันนะครับ และแน่นอนคลิปนี้รัดคิวอีกแล้วนะครับ <laughs> โอ้ย โอเคนะครับ ก็ผมก็ไปฟาร์มกันหนักมากๆเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย กระป๋องแมวแล้วนะฮะ ก็จะมาสุ่มนะฮะ แต่ก่อนอื่นต้องสวัสดีทุกท่านผู้ชมอีกครั้งด้วยแล้วกันนะจ๊ะ โอเค หวังว่าจะไม่เกลือนะ ผม ผมเก็บแบบเหนื่อยมากเลยนะฮะ โอเค เอ่อ เอามาทำไม Fortune Teller เอามาทำไม ซูชิ โอเค ตัวนี้พอใช้ได้ครับผม ก็ค่อนข้างโอเคเลย ตัวต่อไปจูเลียต ไม่ได้ใช้แล้วหลังๆเนี่ย คือ <laughs> ไม่ได้ใช้เลยครับผม ตัวนี้ ไวกิ้งแคท ไม่ได้ปั้น ไม่ได้ใช้เลยนะฮะ เจ้าตัวนี้ โอเคครับ ตัวต่อไป เอามาทำไม ตัวนี้ไม่เคยได้ใช้เลย เอาจริงๆ คนตัดสวน <laughs> โอ้ Logger Cat โอเค อันนี้มันก็ มันก็โอเคอยู่เลยอะ แต่แบบเยอะแล้วนะ โอเค ซาลอนตัวทำ damage rare ที่ดีที่สุดนะฮะ โอเค ก็ ก็ อยากได้ Uber ไม่มี Uber โอ้โห โอ้ Uber ไปไหน Uber โอเค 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 อย่างนี้ใช่ไหม Battle Cat ทำไมมันเค็มเหลือเกิน Logger Cat ซ้ำอีกแล้ว โอเคนะ ตัวต่อมาก็เป็น Will Cat นะฮะ ตัวนี้ไม่ได้ใช้นะฮะ มันตีไกลมากๆเลย แล้วก็โดนยิงตายตลอด <sighs> เหนื่อยใจนะฮะ โอ้ย เกลือล้วนๆเลย ไม่มีอะไรผสมเลยนะฮะ เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเปิด Lucky Capsule ด้วยแล้วกันนะฮะ หัวร้อน โอ้ย อะไรก็ได้ ขอให้มันไม่ซ้ำนะ โอ้โห โอ้โห โอเค โอเค อย่างน้อยก็มีตัวใหม่ เอ่อ เฮ้ย หัวร้อน Uber ผมไปไหน Uber ไปไหน โอ้ย เกลือ เกลือ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ